ก็สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะครับผมเราก็ยังอยู่กับ เรื่องของภูกระถาผากระทบนะครับผมที่เกี่ยวกับ เรื่องของพระสุทน มโนรานะครับ ที่ว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เคยเสวยพระชาติเป็นพระสุทนนะครับผมพระนางพิมพายโสธราได้เสวยพระชาติเป็นนางกินรีนะครับผมก็เราก็มาต่อที่จาก อี พี ที่เมื่อวานนี้นะครับผมที่ผมได้ เล่าไปให้ฟังนะครับผมก็คือ วันนี้นะครับผมผมก็จะมาเล่า ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับรับชมดูคลิปวิดีโอนี้นะครับผมไปพร้อมๆกันนะครับผม หลังจากวันที่สิบสองนะครับผมที่ผมได้มาที่สถานที่แห่งนี้นะครับผมที่บ้านไหมชมพูแห่งนี้นะครับผม ผมก็ได้โพสต์ลงแล้วนะครับผมที่วันที่สิบสองนะครับผมก็เป็นบันได นาคานะครับบันได สะพานหินนาคานะครับผมที่ได้โพสต์ลงนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาอีก วันหนึ่งนะครับผมมีแรง บันดาลหรือมีสิ่งดลบันดาลจิตใจให้ผมได้กลับมาอีก ครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากวันที่สิบสอง ผมได้โพสต์คลิปเกี่ยวกับสะพานหินนาคานี้ ลงไปให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมได้รับดูรับชมแล้วนะครับผม ผมก็ได้นอนไป ประมาณตอน เที่ยงคืนหรือตีหนึ่ง ตีหนึ่งตีสองนะครับ ก่อนสว่างตีห้านะครับผม ผมก็ฝันไปว่า มี พรามณีชีประขาวนะครับผมหรือ ตาประขาวนะครับผม ไปบอกผมว่า ท่านท่าน เดี๋ยว เราจะพาท่าน ไปเดินบนสะพานงูนะครับผม ก็ ท่านก็บอกว่า จะไปไหมผมว่าไปนะครับ แล้วก็ได้เดินตามหลังตาประขาวนั้นไปนะครับผม ตาประขาวนั้นก็ ไปพาผมไปเดินบนหลังงูนะครับผม ผมก็ สะดุ้งตื่นด้วยความหวาดกลัวนะครับผม ก็ตาผาขาวนั้นก็หายไปนะครับผม ก็เป็นแรงดลบันดาลใจให้ผมได้กลับมาณสถานที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ในความเรื่องจริงหรือ ตำนานใน ไอ้ ตำนานเรื่องของพระสุทนมโนลาก็ อาจจะเป็นเรื่องเล่าหรือตำนานที่สืบขานเล่าต่อกันมานานแล้วนะครับผมผมก็ไม่คิดว่า สะพานหิน ไอ้นาคาหรือสะพานที่เป็นรูปงูนี้นะครับผมผมก็ไม่คิดว่าจะมีจริงนะครับ แล้ววันนี้ ผมได้รู้ซึ้งถึง เรื่องราวความเป็นจริงแล้วว่า สะพาน งูนะครับ ก่อนที่พระสุทน ที่ตามหานางมโนลานะครับผมก็จะผ่านน้ำกัดเหล็กกัดทองนะครับผม แล้ว ต้องผ่านสะพานงูก่อนนะครับผม ถึงจะไปที่ ลังนก แล้วก็จะ เป็นสายต่อๆกันไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นจุด ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับผมที่ผมจะเอามาบอก มากล่าวมาเล่าให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ได้รู้ถึง เรื่องราวของพระสุทนว่าที่พระสุทน ได้ผ่านน้ำกัดเหล็กกัดทองหลังจากที่ผ่านภูกระถาผากระทบมาแล้วนะครับผม ก็ จะ เดินหน้าไปต่อ ก็มีด่าน สะพาน งูนะครับผม นางมโนลาได้บอกกับพระสุทนว่าถ้าจะข้ามไปหานางได้ก็จะต้องผ่าน ด่านกดน้ำเหล็ก น้ำกัดน้ำเหล็กนะครับน้ำกัดน้ำเหล็กน้ำทองนะครับผมต้องผ่านตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ พระสุทนนะครับผม ก็ได้ เดินบนหลังงูนะครับผมได้เดินบนหลังงู แล้วนางมโนลาได้กล่าวว่าก่อนจะถึงหัวนะครับผมก่อนจะไปถึงถึงหัวถ้างูรู้สึกตัวแล้วว่ามีอะไรอยู่บนหลังของ ของมันนะครับมันมันก็จะ กัดหรือ กินทันทีนะครับผม ก็นางมโนลาก็บอกว่าให้รีบกระโดดขึ้นฝั่งทันทีนะครับผม ก็ จุดตรงนี้เองนะครับผมที่ดลบันดาลจิตใจหรือตาปะขาวที่มาเข้าในความฝันของผมนะครับผม บอกว่า ให้ไปเดินบนหลังงูนะครับผม ก็ อาจจะเป็น สะพานหินนาคาแห่งนี้นะครับผมที่ผมอัศจรรย์ใจและก็แปลกใจมากที่สุดนะครับผมผมก็อยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับ ดูรับชม อีกจุดหนึ่งของเรื่องพระสุทนมโนลา ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงผมก็อยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมใช้วินิจพิจารณญาณในการรับดูรับชมนะครับผมเพราะว่า พูดตามจริงๆแล้วนะครับผม ตรงที่ภูสิงห์แห่งนี้นะครับ ก็ก่อนจะมาถึงลังนกหรือที่ภูทอกนะครับผมที่พระสุทนจะ จะ ไปหานางมโนราได้นะครับผมนางมโนราก็ได้กล่าวว่า ต้องผ่านน้ำกัดเหล็กกัดทองแล้วก็ ผ่านสะพานงูนะครับผม แล้วก็เอาผ้าแดง พันกายหรือพันรอบตัวของเขานะครับ รอบตัวของพระสุทนนะครับผมนางมโนราได้กล่าวและบอกกับพระสุทน ฝากคำพูดคำจาไว้กับพระฤาษีนะครับผมให้พระสุทนได้รู้นะครับผมพระสุทนก็เลยได้ใช้ผ้าแดงนะครับผมหรือ ผ้า กำพลที่เป็นสี สี สีแดงนะครับ แล้วก็นกวายุพัดนะครับที่มี ตัวเป็น หัวเป็นช้างนะครับผมมีหัวเป็นช้างนะครับ ที่เห็นว่า เหยื่อหรืออาหาร ก็จะเป็นก้อนเลือดนะครับผม นกตัวนี้ก็เลย มา หยิบเอาพระสุทนนะครับผมไป ที่หลังนกนะครับผมที่ผมจะ พาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมาดูจุดไฮไลท์วันนี้ก็คือ สะพานหินนาคาแห่งนี้ ที่เป็น เรื่องราว ที่กล่าวถึง พระสุทน กับนางมโนรานะครับผม อาจจะนานแล้วนะครับผมที่ว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อุบัติบังเกิดขึ้นนะครับพระพุทธองค์ก็ได้ผ่านมาณสถานที่แห่งนี้ก็คือพระพุทธองค์ จะได้ไป หาสถานที่ ที่ไว้ซึ่งพระอุรังกธาตุของพระองค์เองนะครับผมพระองค์ก็ได้มาที่ภูกำพร้าหรือปัจจุบันคือพระธาตุพระนมนะครับผมพระพุทธองค์ก็ได้เสด็จเลียบเลาะตามริมฝั่งแม่น้ำโขงมานะครับผมแล้วพระพุทธองค์ก็จะได้ตรัสอะไรหลายๆอย่างกับพระอานนท์พระพุทธอุปถาก นะครับผมอันนี้ก็ พระพุทธองค์ก็ น่าจะได้ผ่านมาสถานที่แห่งนี้แล้วก็จะได้ตรัสหรือเล่ากับพระอานนท์ให้ฟังว่า สถานที่แห่งนี้คือพระองค์เคยเสวยพระชาติเป็น พระสุทน กับ นางมโนลานะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าแปลกและก็น่าอัศจรรย์นะครับผม ผมก็ อยากจะให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับดูรับชมนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมว่า สะพาน หินนาคาหรือที่เป็นรูปงูที่พระสุทนใช้เดินข้าม ข้ามมาเพื่อจะมาหานางมโนลานะครับผม ก็มีจริงๆนะครับผมอันนี้คือแรงดลบันดาลใจ ให้ผมได้มา พูดและก็ได้มาสื่อให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับดูรับชม นะครับผม ที่ผมได้กล่าวว่านกวายุพัดไม่ใช่นะครับผมที่มา เห็นพระสุทนเอาผ้าแดงครับพันกายแล้วก็ นกวายุพัดไม่ใช่นะครับผม เป็นนกหัสดีลิงนะครับผมนกหัสดีลิงนะครับผมที่มาเอาพระสุทน ไปไว้ที่รังนกของมันแล้วก็พระสุทน ได้ปรบมือถึงสามครั้งนะครับผมเพื่อให้นกหัสดีลิงนั้น ตกใจกลัวนะแล้วแล้วก็ วางพระสุทนไว้ณสถานที่แห่งนั้นนะครับผม เรื่องนี้นะครับผมอาจจะเป็นเรื่องจริงที่ ผู้คน บางคนนะครับที่ยังจะไม่รู้หรือจะไม่ทราบนะครับผมว่า ตำนานเรื่อง จริง ไม่ใช่อิงนิยายนะครับผมที่ เล่าต่อๆกันมานะครับผมที่สถานที่แห่งนี้ที่จังหวัดบึงกาฬนี้นะครับผมก็ไม่ห่างไกลจากภูสิงห์นะครับผมอยู่ที่โซ่พิสัยหรือพลพิสัยตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเมืองเป่งจานนะครับผมก็จะมีหลวงพ่อเป่งจานอยู่นะครับผม วัด พระสุทน ก็มีนะครับผมที่จังหวัดบึงกาฬแห่งนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นตำนานเกี่ยวกับเรื่องของพระสุทนมโนลาที่ผมได้กล่าวมานะครับผมแต่ว่าเรื่องนี้มันอาจจะ นาน นานแล้วนะครับผมเพราะว่ายุคปัจจุบันนี้ก็เป็นยุคของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อุบัติบังเกิดขึ้นแล้วนะครับผมในโลกมนุษย์นี้นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมผมก็อยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผมได้ติดตามฟังดูว่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับพระสุทนมโนลาอีกหรือไม่นะครับผมให้ติดตามตอนต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นคลิปและกำลังใจต่อไปในคลิปข้างหน้าด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ